เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เลยเห็นไหมฮะ นี่เลยตะแคงเขาเนี่ยเขาก็ไม่ร่วงนะเพื่อนๆนะคลิปนี้เราจะพามาดูวิธีการชำที่ง่ายที่สุดแล้วก็ได้ผลดีด้วยนะครับเพื่อนๆจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวตามไปดูกันเลยใช้วัสดุแค่อย่างเดียวเท่านั้นสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวน Wasanadee นะครับเพื่อนๆ นะคลิปนี้จะบอกว่า เราจะพามาชำกันนะฮะเริ่มต้นคลิปกันแบบนี้เลยเนื่องจากว่าผมตามล่าหาสมบัตินะเพื่อนๆนี่เลย นี่เลย นะ โอ้โห ไม่ใช่เผือกนะ <laughs> อันนี้คืออโลคาเซียซูเรียนนะครับเพื่อนๆเปลี่ยนมุมกันนิดนึงนะครับวัสดุของเรานะครับเพื่อนๆก็คือขุยมะพร้าวแช่น้ำนั่นเองนะครับขุยมะพร้าวแช่น้ำเนี่ยจะบอกว่า เพื่อนๆก็เอามาแช่น้ำคืนนึงก็ได้2คืน3คืนก็ได้แล้วแต่ใครที่สะดวกหรือใครจะไม่แช่ก็ได้นะครับก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับนะเพราะว่าสูตรนี้จริงๆได้มาจาก คนที่ทำสวนมา 30-40 ปีแล้วล่ะนะ ก็เป็นคนทำสูตรนี้เขาทำแบบนี้มาตลอดนะครับก็คือการขยายบุษราคัมนั่นเอง มาวิธีของเขาง่ายๆเลยก็คือ กำขุยมะพร้าวแบบนี้นะครับแล้วก็บีบ สุดๆแรงมือเลยนะแล้วก็คายออกมามันจะเป็นก้อนพอดีแค่ครั้งเดียวนะเพื่อนๆแล้วก็ใช้กระถาง4นิ้ว นะครับ อัดเข้าไป เทคนิคก็คือ เราจะใช้ตัวขุยอย่างเดียวเราจะไม่ใช้ใยนะไอ้ที่เป็นใยๆพวกนั้นนะคือเอาออกไปเพราะว่าตัวใยเนี่ย มันจะอมความชื้นค่อนข้างเยอะนะครับ นะ ตัวนี้เราอัด การที่เรา บีบครั้งเดียวเนี่ยคือความชื้นมันจะพอดีนะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆตามผมมาตั้งแต่แรกจะสังเกตไหมว่าเวลาผมชำใช้พีกมอสใช้ดินใบกัมปูอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่จะใช้พีกมอสแหละเราก็ผสมดินกัมปูขุยมะพร้าวบ้างแล้วแต่กรณีเนาะผมก็จะบีบอย่างเงี้ยกรณีเดียวกันก็คือ ถ้าขุยมันแตกปุ๊บ แบบเนี้ยแสดงว่าความชื้นน่ะมันน้อยนะครับใส่ไปแล้วนิดนึงผมจะเอา ตัว โคลกาเซียของผมเนี่ยแหละครับก็คือ ใส่เข้าไป ไม่รู้ว่ามันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวเสี่ยงดูนะครับ มันไม่มีตา <laughs> ผมยังหาตาไม่เจอเลยนะครับแต่ผมก็จะเปิดหัวนี้ไว้อย่างนี้ครับคลิปนี้นะครับมีทั้งตัวอโลคาเซียแล้วก็เสน่ห์จันทร์เดี๋ยวมาตามดูกันว่าผลมันจะเป็นยังไงนะใส่ไปแล้วปุ๊บก็อัดข้างให้แน่นๆนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ขยับนะครับเพื่อนๆแล้วก็ของผมเนี่ยคือตัวนี้มันเปิดเป็นแผลเนาะผมก็จะเปิดข้างหน้าไว้แบบนี้ให้เห็นแบบนี้แล้วก็กดพร้อมข้างคือ เราจะไม่ให้ตัวชิ้นตาของเราเนี่ยมันขยื่นผมก็เคยชำมาแล้วนะแบบเนี้ย หลายปีแล้วล่ะแต่ว่าไม่ค่อยได้นำเสนอเท่าไหร่เพราะว่า ด้วยความที่ขี้เกียจเยอะ เพราะว่าข้อดีของตัวนี้จะบอกว่ามันง่ายสะดวกสบายแล้วก็ใช้วัสดุแค่อย่างเดียวนะเพื่อนๆก็เหมาะสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเวลาหรือว่าขี้เกียจทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ยคือต้องเกลี่ยงานอย่างงู้นอย่างนี้เยอะเราก็จะใช้วิธีนี้แต่ข้อเสียของเขาก็คือ เราจะต้องมาเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่อีกรอบหนึ่งตอนที่รากเขาออกมาคือมันต้องทำงาน2รอบไอ้ที่ผมให้เพื่อนๆทำสมัยก่อนเนี่ยกับพีคมอสกับผสมดินใบก้ามปูมั่งอะไรมั่งอันนั้นอ่ะจะบอกว่าอันนั้นคือมันทำทีเดียวเลยไงแล้วก็แตก 4-5 ใบแล้วค่อยเปลี่ยนกระถางใช่ไหมแต่อันนี้คือมันจะทำแค่มันต้องทำ2ครั้ง อ่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วแค่นี้เองนะเพื่อนๆวิธีการเช็คนะว่าความชื้นได้ผลไหมแล้วก็ วัสดุของเราเนี่ยมันโอเคหรือเปล่าให้เราคว่ำกระถางแบบนี้ เห็นไหม กล้องน่าจะเห็นเนาะเนี่ยคว่ำแบบนี้เพื่อน เนี่ย ถ้าไม่ร่วงอ่ะแสดงว่าโอเคแล้วใช้ได้แล้วนะครับ เนี่ยใช้ได้เรียบร้อยแล้วจะบอกว่าชิ้นนี้จริงๆอ่ะ <laughs> ผมทำไว้ตั้งแต่เมื่อคืนเราก็แช่น้ำยากันราไว้มันเลยเป็นสีชมพูเราก็ใส่ถุงมัดปากไว้หลังบ้านทำไม่ทันไปทำอย่างอื่นไงต้องทำนู่นทำนี่มันทำไม่ทัน วัสดุชำแค่หนึ่งอย่างมาต่อกันเลยนี่ทำไว้ตอนแรกทำไว้แล้วล่ะแล้วทีนี้ ไฟล์ผมมันหายไฟล์จากโทรศัพท์โอนเข้าไปในเครื่องคอมอ่ะมัน delete อัตโนมัติผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเพื่อนๆก็เลยต้องมาถ่ายทำใหม่เริ่มใหม่เลย ผมก็จะมีข้อตานะเพื่อนๆเดี๋ยวขึ้นภาพให้เพื่อนๆดูคือ ผมมีข้อตาของเสน่ห์จันนาคนะที่ตัดแล้วก็ตัดตอนคืนด้วยนะไม่รู้ว่าตาไหนเป็นตาไหนแบบม้วนตัวไปหมดเลย ไม่ได้เล็งเลยเห็นขาวขาวขาวก็ใส่เลยบางอันก็ <laughs> ตัดโดนตาไปครึ่งหนึ่งเนี่ยบางชิ้นเนี่ยเน้นชิ้นหนาไปก่อนเลย เดี๋ยวมาดูวิธีทำ อ่ะ ใช้ กระถาง4นิ้วนะวิธีทำของเราก็เหมือนเดิมปื๊บบีบครั้งเดียวนะเพื่อนๆนะวัสดุก็คือเป็น มะพร้าวสับ เอ้ยไม่ใช่เป็นขุยมะพร้าวแช่น้ำ นะจะแช่ไว้1คืนก็ได้หรือว่าจะใช้เลยก็ได้แต่เทคนิคคือต้องขยำขยำขยำให้ตัวขุยมะพร้าวเนี่ยมันอมน้ำได้ดีแล้วกำแล้วมันไม่แตกเห็นไหม กำแล้วมันไม่แตก เราก็จะได้อย่างนี้ เดี๋ยวผมทำอันนี้ไว้ก่อนแล้วกันเดี๋ยวทำเป็นตัวอย่างเพราะว่ามันหลายชิ้นอยู่ครับ มันหลายชิ้นจะทำตัวอย่างสัก3อันก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป คลิปมันจะยาวไปทำไปสัก3อันแล้วกันเนาะ เรากำแค่ครั้งเดียวแล้วความชื้นมันจะพอดีนะเพื่อนๆมันจะไม่แตก ปึ๊บ ปึ๊บ ทำแล้วก็กดด้านข้างนะเพื่อนๆนะ กดด้านข้าง มาอันนี้ผมจะใช้ เจ้ายกยอดอโลคาเซียหูช้างด่างเหลืองนะเพื่อนๆ ต้นนี้เป็นต้นแม่อีกต้นหนึ่งของผม นะผมก็จะปักลงไปแบบนี้ปักปุ๊บลงไปเลย นะอันนี้เราแช่น้ำยากันลามาแล้วนะเพื่อนๆนะ เราก็บีบ เราก็ใส่เข้าไป แบบนี้ บีบ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็กดด้านข้างกดให้แน่นๆ ไม่ตรงกลาง ผมวางไม่ค่อยตรงกลาง เน้นกดด้านข้างนะครับ เราจะกดด้านข้างเพื่อไม่ให้ต้นเขาขยับ นะเอาแค่พอตึงๆมือนะเพื่อนๆนะ ไม่ต้องถึงก็แบบกดแบบตั้งหน้าตั้งตากดให้แน่นเปี้ยอะไรขนาดนั้นไม่ต้องขนาดนั้น ผมใส่ไม่ค่อยตรงกลางไม่รู้เป็นไร แค่นี้เองเสร็จละ นี่ วิธีเช็คว่าใช้ได้หรือไม่ได้ก็คือ เราจะคว่ำกระถางแบบนี้ นะคว่ำกระถางแบบนี้ คือถ้าเขาไม่ร่วงโบ๊ะลงมาแสดงว่าความชื้นนะครับของขุยมะพร้าวเนี่ยใช้ได้เรียบร้อยนะ นี่ นะ เปิดไปแล้วหนึ่ง อ่ะวิธีทำ ก็เหมือนเดิมเราก็กดตรงนี้ไว้ก่อนนะกดไว้ก่อน ปั๊บ นะกดไว้ก่อนอย่างนี้เนาะ แล้วเราก็เอาชิ้นตา อันนี้ขาวๆตรงนี้น่าจะเป็นตาเนี่ยขาวๆนะขาวๆตรงนี้น่าจะเป็นตาวางไว้วางอย่างเงี้ย ส่วนแผลจะบอกว่า ใครนะครับ จะเอาปูนแดงมาทาแผลก็ได้อันนี้ผมไม่ได้ทา เพราะว่าผมแช่น้ำยากันลาไปแล้ว ที่มันเป็นสีชมพูชมพูครับ ผมก็ลืมทำให้กล้องดู ปั๊บปั๊บ เราจะเปิดตาขาวๆตรงเนี้ย ให้เขา ได้รับแสง แล้วกดด้านข้างให้แน่นอันนี้ใช้ได้ละ คว่ำปั๊บ เห็นไหม ปั๊บเสร็จไปหนึ่งเดี๋ยวทำให้ดูอีกอันหนึ่ง กดก่อน กดปึ๊บ ครั้งเดียวไม่แตกอ่ะใส่ไป ดูตามนี้นี่ตามันจะขาวๆแล้วอันนี้มีสองตาเลยหนึ่งสองตาสามตาเลยนี่โอ้โห ผมจะเอาไหนขึ้นดีวะ ผมไม่ได้หั่นแบบนี้หั่นตอนคืนนี่หั่นแบบโบ๊ะบะโบ๊ะบะไป เอา ทางไหนดีอะ <laughs> อันนี้มีสองตาเอาทาง เอียงๆแล้วกันเนี่ยเอียงๆแล้วกัน แบบนี้ ตา มันก็เยอะเอียงๆเหมือนกัน อ่ะแล้วก็ใส่ไป ปั๊บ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  ตอนใส่แบบนี้คือค่อยๆกดไปอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปซีเรียสนะแล้วเราค่อยมานี่ทีหลังได้ ผมนี่วางของไม่ค่อยตรงกลางเป็นโรคอะไร ฮึบฮึบอุ้ย เทคนิคนะเวลาพวกไอ้พวกก้อนๆเงี้ยคนบี้ให้หมดนะเพื่อนๆคือถ้าใช้เลยอ่ะมันจะบี้พวกเป็นก้อนๆพวกขุยมะพร้าวเวลาเราแช่นะกองอยู่ใต้กระมังเราจะไม่เอามาใช้นะเพราะพวกเนี้ยคือมันจะอมน้ำเยอะแล้วความชื้นมันจะสูงเราจะใช้แค่ขุยมะพร้าวที่ลอยอยู่ด้านบนแค่นั้นเสร็จแล้วก็จะเห็นตาเห็นนะฮะเราก็จะเห็นตาตรงนี้เนาะนี่ ตรงนี้มันมีสองตานะสำหรับชิ้นนี้ง่ายไหมครับสำหรับการชำวัสดุปลูกใช้ขุยมะพร้าวแค่อย่างเดียวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนี่เลยเห็นไหมฮะ นี่เลยตะแคงเขาเนี่ยเขาก็ไม่ร่วงนะเพื่อนๆนะ ทำเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ตู้อบนะถ้าใครไม่มีก็เอาไปใส่ถุงมัดปากไม่ต้องรดน้ำนะแล้วก็ รอจนกว่ารากเขาเนี่ยจะทะลุกระถางตรงนี้ออกมาเราก็ค่อยเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่นะครับเพื่อการเจริญเติบโตที่ดีนั่นเอง ทำง่ายๆไม่ยุ่งยากวัสดุเพียงอย่างเดียวนะใช้เวลาแป๊บเดียว ก่อนจะได้มาสภาพนี้มีอะไรเดี๋ยวตามไปดูกันเลยครับต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลา หาตามล่าหาสมบัติในบ้านกันแล้วนะครับ สมบัติรอบบ้านนะเพื่อนๆนี่ อ้าวให้ทายดูซิว่าเพื่อนๆคิดว่ามันคือต้นอะไร โอ้โห โอ้โห รากหม่อน <laughs> น่าจะเป็นรากหม่อน ความรกของบ้านนะครับ คนอื่นเขาโชว์สวนสวยๆกันนะส่วนผม ก็จะโชว์แบบรกๆแล้วก็อะไรต่อมีอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวให้ดูก่อน โอ้โห ผุแล้วอ่ะ อย่า โบเลยโดนเจาะ เดี๋ยวมาดูว่ามันมีอะไรบ้างอันนี้ยังแข็งอยู่ ไม่รู้จะปลุกชีพได้หรือเปล่านะ อ่ะจำภาพนี้ไว้ จำภาพนี้ไว้โอ้ยแม่เจ้านี่ผมรักต้นไม้จริงๆใช่ไหมเนี่ยทำไมปล่อยให้ มันเป็นแบบนี้จะบอกว่าต้นนี้มันเป็นต้นโปรดของผมเหมือนกันนะ มันคืออโลคาเซีย ซูเลียนนะเพื่อนๆเป็นลูกผสมอะไรไม่แน่ใจแต่ผมไปหาข้อมูลให้อีกทีหนึ่ง เป็นลูกผสมใบนะใบเป็นสามเหลี่ยมแฉกๆต้นสูงได้เป็นเมตร2 เมตรครับใบใหญ่แต่ก็ไม่ใหญ่มากถือว่าสวยแหละ อ่ะ ปกติมันจะมีไข่ด้วยนะผมไม่แน่ใจว่าผมเคยแยกหน่อเข้าไปหรือเปล่าแล้วมันก็แบบล้มหายตายจากไปมันย่อยหมดอะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวไปดูกันต้องไปล้างแล้วก็ทำความสะอาดครับ ก่อนอื่นเลยนะครับก็ทำความสะอาดก่อนเลย นี่ยังแข็งอยู่นะเพื่อนๆรากเขาก็จะยุบ เหมือนเขาเรียกว่าตามสไตล์อโลคาเซีย คือจะย่อย หัวตั้งแต่ ด้านล่างขึ้นด้านบน นะครับ ต้นไหนมีแรงก็จะมีไข่ นะมีไข่แล้วก็แตกตายอด คิดว่ายังพอมีความหวังสัก 30% ไหมอันนี้เหมือนหน่อเลยเนาะ ตรงนี้ เดี๋ยวลองปาดดูก่อนเนาะ เน่าในครับเพื่อนๆ โอ้โห โอ้โห เหลืออยู่แค่นี้ ตรงนี้น่าจะเป็นตาหรือเปล่า โอ้ยมีตาอยู่ ใช่ไหมเนี่ย เหมือนนะ ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าใช่ตาหรือเปล่า มันเห็นไม่ชัดนะ ผมว่าวัสดุปลูกผมมาผิดแผนแล้วล่ะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนวัสดุปลูกใหม่เอาเป็นชำพวกหินภูเขาไฟกับหรือว่าทำเพอร์ไลท์ดีกว่า ผมยังดูไม่ออกเลยว่า ตรงไหนมันตาน่าเหมือนตาลาก มีตาไหมเนี่ยมองดูยังไม่รู้ว่ามันเป็นตาไหมเลยเนี่ย โอเค แล้วแต่ดวง มันจะรอดหรือเปล่า เปิดกุ <laughs> เปิดกุน้ำยากันลา โยนไป เดี๋ยวค่อยเจอกัน วิธีชำตาหรือว่าชำข้อนะครับหรือว่ายกยอดวิธีนี้คือง่ายที่สุดเราก็สะดวกที่สุดแล้วนะเพื่อนๆใครนะครับที่ไม่ค่อยมีเวลาก็ใช้วิธีนี้ได้เลยรับรองนะว่าได้ผล 100% นะครับการทำเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาไปอบนะครับพออยู่ในตู้อบนะใครมีตู้อบหรือว่าใครไม่มีก็ใช้ถุงมัดปากเอานะฮะแล้วก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็วิธีเช็คนะครับก็คือว่าเราควรจะเปลี่ยนกระถางได้ตอนไหนนะครับก็คือเมื่อรากเขาออกมา ก้นกระถางแล้วนั่นเองนะเมื่อรากออกมามียอดมีใบแล้วใช่ไหมจะกี่ใบก็แล้วแต่นะครับสำหรับวิธีนี้นะถ้ามีรากเขาออกมากระถางเราเห็นแล้วขาวๆแล้วก็ให้เราเปลี่ยนวัสดุปลูกได้เลยเพราะว่า ตัวขุยมะพร้าวเนี่ยมันไม่มีสารอาหารอะไรเพราะฉะนั้นเราชำตรงนี้เพื่อให้เขาแตกรากแตกหน่อนั่นเองนะสำหรับคลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับเพื่อนๆหลายๆท่านส่วนผมไก่บ้านสวน Wasanadee ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ ง่ายๆลองทำกันดูครับ